ท่านผู้ฟังคะ นอกจากเสียงสะท้อนปัญหาด้านเศรษฐกิจแล้ว ด้านความมั่นคงเป็นอีกนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญ โดยเฉพาะปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ทุกฝ่ายจะต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศกลับมาเหมือนเดิม ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ ติดตามรับฟังจากรายงานค่ะ
การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาถือเป็นการเริ่มต้นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการของรัฐบาล ซึ่งนโยบายสำคัญภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ เพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทย รวม ห้า ด้าน ประกอบด้วยด้านเศรษฐกิจ ด้านความมั่นคง ด้านสังคม ด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านการบริหารภาครัฐ การปฏิรูปกฎหมาย ซึ่งนอกจากปัญหาเศรษฐกิจที่รัฐบาลต้องเร่งผลักดันให้เดินไปข้างหน้าแล้ว ปัญหาด้านความมั่นคงเป็นอีกเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญ โดยเฉพาะปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังไม่ได้ข้อยุติในขณะนี้ และส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่อย่างมาก ซึ่งทั้งสสรัฐบาล ฝ่ายค้าน และสมาชิกวุฒิสภา ต่างกังวลกับแนวทางของรัฐบาลว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ยอมรับว่าปัญหาชายแดนเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต เพราะปัจจุบันการแก้ปัญหาด้านความมั่นคง โดยการใช้กำลังทหารไม่เพียงพอ แต่มีมิติอื่นๆ ที่ต้องพูดคุยเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ทั้งมิติด้านการทูตหรือการต่างประเทศ เห็นได้จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้กล่าวถ้อยแถลงได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เป็นการทูตเชิงรุกที่ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทั่วโลกได้รับทราบ ขณะเดียวกันมิติด้านข้อมูลข่าวสารก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะสื่อโซเชียลและแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งปัจจุบันกัมพูชาใช้ช่องทางดังกล่าวนี้ โฆษณาชวนเชื่อ บิดเบือนข้อมูล สร้างสถานการณ์ รวมทั้งเก็บหลักฐานไปใช้ในเวทีโลก ส่วนมิติด้านเศรษฐกิจ ไทยก็กดดันประเทศคู่ขัดแย้งด้วยการปิดด่าน เพื่อตัดช่องทางบ่อนการพนัน ที่ตั้งของสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของทหารกัมพูชา แม้จะส่งผลกับประชาชนที่มีอาชีพค้าขายและผู้ผลิตสินค้าบางประเภท จนต้องช่วยหาช่องทางจำหน่าย ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ไทยกัมพูชาในเวลานี้มันเกินกว่ากำลังทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคงหน่วยเดียวที่จะ แก้ปัญหาได้ตามลำพัง ยังมีบริบทหรือมิติอื่นๆที่ต้องมาพูดคุยกันเพื่อแก้ไขปัญหาให้เป็นแนวทางเดียวกัน มิติแรกที่อยากจะบอกท่าน และอยากทำความเข้าใจกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ทราบ ก็คือมิติด้านการทูตหรือการต่างประเทศ เป็นมิติที่ต้องขอความร่วมมือกัน มิติต่อมาคือข้อมูลข่าวสาร ปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกของข้อมูลข่าวสาร ปัญหาปัจจุบันเนี่ยประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งของเราเนี่ยใช้เครื่องมือเหล่านี้แหละในการโฆษณาชวนเชื่อ บ่อนทำลาย บิดเบือนข้อมูล สร้างสถานการณ์ยั่วยุ พยายามเก็บหลักฐานต่างๆไว้ใช้ในเวทีโลก
อย่างไรก็ตามความร่วมมือของคนในชาติทั้งระหว่างรัฐบาลฝ่ายค้านและประชาชนมีความสำคัญอย่างมากเพราะทุกคนต่างต้องการรักษาผลประโยชน์ของชาติโดยเฉพาะความรู้สึกของประชาชนทั้งสองฝ่ายแต่ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีการเจรจากับกัมพูชาซึ่งไทยจะต้องดูความพร้อมของกัมพูชาด้วยเช่นกันสิ่งสำคัญต้องแก้ปัญหาอย่างมียุทธศาสตร์ในมิติต่างๆไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ โดยเฉพาะเชิงยุทธศาสตร์ข้อมูลข่าวสารที่กัมพูชานำไปใช้ประโยชน์เสนอข้อมูลฝ่ายเดียว ดังนั้นการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศนับจากนี้ ต้องเน้นความเป็นเอกภาพกับฝ่ายทหารให้มากขึ้น เพื่อช่วยแก้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน